รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นั่น
แล้วตอนนี้นะการซื้อเสียงการเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่มีแค่เพิ่งมาสมัยนี้พระอาจารย์มีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล
โอ้ยนะ สมัยนู้นเขาเรียกอะไรนะปลาทู เหล้าอะไรต่างๆคือมาจะ
คืนหมาหอนใช่ไหมไอตอนที่จะก่อนจะเลือกตั้งคืนหมาหอนโอ้โห
สมัยไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
ว่าสมัยก่อนใช้ปลาทูซื้อเสียงได้
แปลว่าน่าจะก่อนผมเกิดแล้วมั้งแต่ปลาทูเนี่ยเหรอครับ
เขา มีคนคนหนึ่งนะหอบเงินไปเป็นคนอยู่ทางเนี้ยอยู่กรุงเทพเนี่ย
ครับผม
หอบเงินไปซื้อเนี่ยไม่ได้ไปหาเสียงเลยนะ เขาเลยเรียกว่าพ่อบุญทุ่ม
อ๋อ
สมัยนู้นเขาเรียกฉายาพ่อบุญทุ่ม คือไปทุ่ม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 ไว้ แล้วก็มานอนรอดูคะแนนเท่าไหร่
ครับ
หัวคะแนนต้อง รับผิดชอบ เขาทุ่มแล้ว เนี่ยแล้วใครจะมารับผิดชอบประเทศชาติ
รุ่นลูกรุ่นหลานเราจะอยู่อย่างไรพระอาจารย์ถ้ามันเป็นมาแบบนี้
ถ้าไม่เปลี่ยนนิสัย ถ้าไม่มีอุดมการณ์ในความเป็นพลเมืองประเทศชาติ พลเมืองดีของประเทศชาติเนี่ย ตอนนี้มันมีหลักเพิ่มขึ้นมาแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าเลือกไม่เป็น เป็นพลเมืองเวรพลเมืองกรรมของแผ่นดิน
คม
ถ้าเลือกถูกนะสร้างความสุขให้แผ่นดินเยอะเลย
โอ้โหพระอาจารย์ทำไมไม่เขียนบ้างแล้วบอกว่าที่นี่เป็นมาจากวัดสวนแก้ว
เดี๋ยวต่อไปอาจจะทำซอย
ใช่ครับซอยนู่นซอยนี่
เป็นซอย
<laughs> แล้วทีเนี้ยเนี่ยตอนนี้นะพระอาจารย์ข่าวที่แบบว่าตอนนี้ที่แรงมาเพราะว่าโควิดเนี่ย มันแรงมากแล้วตอนนี้มีสายพันธุ์ใหม่มาละมันมีไอ้ที่3อะไรเขาบอกว่ามัน30 ทาง
ตอนนี้ญี่ปุ่นปิดประเทศแล้วนะ
ครับ
ญี่ปุ่นปิดไม่ให้คนชาติอื่นเข้าแล้ว
ครับ
อีก 2-3 ประเทศปิดแล้ว ถ้ามาอีกระบบรอบนี้นะแต่มาว่าคนไทยเนี่ย ถ้ารับไม่ดีนะ โอกาสช้ำไปรอบแรกหลายเท่า
ตอนนี้นะพระอาจารย์อะไรรู้ไหมอเมริกาญี่ปุ่นแคนาดาเขาไม่รองรับ ฟาวิพิราเวีย ทั้งที่ญี่ปุ่นนี่นะฮะบริษัทเนี้ยผลิตเลยฟูจิเนี่ยผลิตมาทำไมเขาถึงไม่ยอมรับอาจารย์รู้ไหมเพราะว่า มันรักษาไม่ได้จริงแต่ทีนี้ไอ้ฟ้าทลายโจรของเราเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ฟาวิพิราเวียเนี่ยมันอาจจะแบบมีเงิน อาจจะแบบว่ามีเงินทอนเหมือนเงินทอนพุทธ
ตอนนี้นะฟ้าทลายโจรเริ่มแผ่วแล้วนะ
ครับ
คุณรู้ไหม
ครับผม
ปลูกพอปลูกเยอะๆติดต่อหาที่ขายไม่ได้
ก็เพราะว่า
ฝากรายการนี้หน่อยถ้าใครดูแล้วอยากต้องการใบฟ้าทลายโจรติดต่อมาเลยตอนนี้ที่วัดเพียบ
นี่ไงผมถึงกำลังจะบอกว่าแพทย์ไทยเนี่ยบางท่านเนี่ยนะฮะปฏิเสธฟ้าทลายโจรแต่ไปเอาไอ้นี่ไงฟ้า
ปฏิเสธฟ้าทลายโจรแต่ไม่ปฏิเสธค่าคอมมิชชั่น
ใช่ โอ้โหไอ้ตรงที่อื่นมันได้ค่าคอมไงแปลว่าพระอาจารย์เนี่ยไม่ได้ให้ค่าคอมเขาฟ้าทลายโจรไม่ได้ให้ค่าคอม
ใช่
ใช่ไหมอ่ะ
เลยไม่เอา
โอ้โห
ละยังไงจะมาคุณเอ้ยประเทศไทยยังบุญนะที่มีอภัยภูเบศร
ครับ
โรงพยาบาลอภัยภูเบศร ยังแข็ง แต่จริงๆเขาพูดกันภายในนะ
ครับ
โดนพวกข้างในแซะหน้าดูเหมือนกัน แซะไม่หลุด
ครับ
ทางนู้น แข็งใจทำต่อเนื่อง และก็ค่อนข้างที่คนยังเชื่อถืออยู่เยอะนะ
ครับผม
เพราะว่าบางคนเขากินแล้วเขาก็อย่างน้อยก็ไข้หวัด อะไรต่ออะไรที่มันเคยเกิดเคยบ่อย เขาก็เบาบาง
มันจะเป็นไปได้ไหมพระอาจารย์สำหรับของดีๆอย่างของไทยเราเนี่ยฟ้าทลายโจรเนี่ยแค่ชื่อมันก็โอ้โห
น่าดูแล้ว
มันยิ่งใหญ่มากมันรักษาได้จริงครับขนาดผมรู้สึกไม่สบายนะผมขั้นเนื้อขั้นตัวผมทานฟ้าทลายโจรไป3 เม็ดอยู่เลย ไม่เป็นอะไรเลยแล้วทำไมแพทย์แผนไทยเราเนี่ย ของไทยเราทำไมถึงไม่คิดที่ว่าจะพัฒนาไอ้ฟ้าทลายโจรตัวเนี้ยไปแข่งกับไอ้เนี่ยฟาวิพิลาเวีย
โอ้ยเนี่ย
จะได้ไม่ต้องซื้ออะไรที่แพงๆ
ใช่
ของเรานี่เท่าไหร่นะ40 เม็ดบาทหนึ่ง เมื่อสมัยก่อน
ตอนนี้ที่วัดเนี่ย ยังเชื่อมั่นพวกนี้อยู่นะ ใครจะว่าไงก็ช่าง
ครับ
กระชาย ฟ้าทลายโจร
ครับ
ขิง
ครับ
ข่าตอนนี้ปลูกเพิ่มเยอะเลย
ตะไคร้ก็มีผมเห็น
ใช่เยอะเลย
โอ้โหสุดยอด
ตอนนี้อัดเข้าไปทำเข้าไปอัดเข้าไป เดี๋ยวต้มมั่งทำไม่รู้ว่า ไอ้ฉีดก็ฉีดวัคซีนก็ไป
ครับ
ไอ้นี่ก็ต้องช่วยเสริม กองทัพเนี่ยมันต้องมีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ
ใช่มันต้องมี4เหล่าทัพ
สี่เหล่าทัพ ไม่งั้นมันสู้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเพื่อมันมาทางน้ำก็ทหารเรือไปประทับไว้
ใช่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 พระอาจารย์
ถ้ามันมาทางอากาศทหารบกไปทับไว้ไปสู้ไว้ ตอนนี้นะเราไปคิดวัคซีนวัคซีนวัคซีนอย่างเดียว แล้วเขาก็พูดนะ วัคซีนนะป้องกันช่วยไม่ได้ทุกอย่าง
ครับ
เพราะนั้น ถ้าเรามีตัวเสริม ตัวรองตัว แหมช่วยกันเรียกว่าค่ายคูคลองเนี่ย มันรอบด้าน ข้าศึกก็เข้ามายาก
ใช่เราต้องช่วยกันป้องกันเอาง่ายๆว่าเราช่วยกันป้องกันเพราะฉะนั้นทุกๆท่านนะครับฟังรายการวันนี้แล้วเนี่ย
ภูมิคุ้มกัน ใช่
พวกคุณต้องป้องกันตนเองด้วยไม่ประมาทนะครับไปทางที่สาธารณะคุณต้องสวม
ใช่
แมสป้องกันตัวเอง
ใช่
ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยประมาทฉีดมาแล้ว2 เข็ม3 เข็ม4 เข็มวันนี้นะฮะ4 เข็มยังติดครับนี่โทรมาหาผมก่อนเข้ารายการ
ใช่ใช่
4 เข็มยังบอกว่าไม่รอดครับ 4 เข็มก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันป้องกันใช่ไหมพระอาจารย์งานนี้
ไม่ ใช่ ไอ้อย่าไปคลุกคลี คลุกคลีกันมากๆเนี่ยนี่เขาน่ากลัวนะ
ครับ
จะเปิดให้กินเหล้าได้5 ทุ่ม แล้วกินเหล้าตอนนี้มันเกิดอะไรไม่รู้ ตีลันฟันแทงเยอะแยะไปหมดตอนช่วงที่เขาไม่กินใหม่ๆบรรยากาศบ้านเมืองสงบ รถลาไม่ชน
อืม
คนไม่ก่อเรื่องตีลันฟันแทงไม่ค่อยมี ตีกันระหว่างผัวเมียลูกแม่พอแต่พอเปิดกินเหล้าแป๊บเดียว ข่าว ทะเลาะวิวาท
พระอาจารย์ว่าไหมไอ้โควิดเนี่ย มันทำให้ผมหรือหลายๆท่านเนี่ยโดยเฉพาะพระอาจารย์เนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆของประเทศไทยแม้กระทั่งอุทยานเชื่อไหมปิดอุทยานไป
ใช่ใช่ใช่
3-4 เดือน สิงสาราสัตว์นี่โอ้โห
อุดมสมบูรณ์ใช่
ออกมาเต็มไปหมดเลย ที่ทะเลครับ
สะอาดสะอาด
ปลาขยับเข้ามาใช่ปลาขยับเข้ามาให้เราเห็นไม่ว่าจะเป็นปลาวาฬสีน้ำเงินอะไรก็แล้วแต่มาเยอะแยะมากมาย
ใช่ มีส่วนมากมีส่วนมาก
ครับแล้วธรรมชาติกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
ใช่
นะฮะ
ที่วัดมานี่กันเหมือนกันนะ สังเกตดูว่า
ครับ
ตอนคนมาเยอะๆเนี่ยมันเหยียบย่ำไปโน่นนี่เราแย่มกันแต่พอเราช่วงเรายังไม่ค่อยให้เขามาเปิดเนี่ยดูสิตอนนี้นะต้นไม้ดอกไม้
เขียวชอุ่ม
เขียวสโอ้ยสะพรั่งเลย
สบายตา
สบายตา
ผมเข้ามาแล้วสบายตาสบายใจบรรยากาศเย็นๆที่นี่นะครับผมมั่นใจเลยว่าเป็นวัดที่ไม่ใช่วัด แต่นั่นคือสวนธรรมเราดีๆนี่เอง
อุทยานการศึกษาเรียนรู้
ใช่อุทยานแห่งการศึกษาอุทยานแห่งการเรียนรู้
นี่ตอนนี้นะ
ครับ
คุณเชื่อไหม
ครับ
ไอ้ที่เขาเรียกมีอะไรนะทาราบำบัด
ฮะ
รักษาโรคทางน้ำด้วยน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีไอ้นั่นบำบัดไอ้นี่บำบัดเยอะเลย ตอนนี้ แต่มาอยากจะบอกว่าธรรมชาติบำบัดเนี่ย
สุดยอด
สุดยอดเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เมื่อเร็วๆเนี่ยมีคนแก่ ลูกหลานก็พาคนแก่มาที่นี่ และกระตุ้นสมองอาตมาเนี่ยให้คิดจัดงาน วันที่
เมื่อไหร่
29 ธันวา 64 ถึงวันที่ 3 มกราคม 65
ฟังไว้นะครับ29 ธันวาคม 64 ถึง 3 มกราคม ที่นี่
65 ที่นี่ทำไมถึงคิดจัดขอเล่าเรื่องหน่อย
ครับ
คนแก่เนี่ยเขาอยู่บ้าน ถูกกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย ที่เขาเรียกหยุดเชื้อเพื่อชาติอะไรกันนะ
ครับ
ก็หยุดจนไม่ได้ไปไหนอะ เป็นไงไหม
ครับ
คนแก่เป็นโรคซึมเศร้าร้องไห้
ฮะ
ลูกหลานก็ต้องไปทำงาน
ครับ
ตัวเองก็ไปไม่ได้ เขาก็ไม่พาไปเที่ยวเหมือนเคยพา ถูกกักอยู่ในบ้านนี่เกือบ2 ปี
ใช่
ร้องไห้
เหมือนกับติดคุกเลย
ซึมเศร้าเหมือนติดคุกเลย
<laughs>
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็นั่งพูดไป จะได้พาไปวัดพระพยอมไหม ลูกหลานอ้อนวอน อ้อนวอนปรากฏลูกหลานพามา เราก็เลี้ยงกล้วยคนแก่ว่าเอ้าคนแก่นี่ต้องกินกล้วยมันง่ายๆแล้วก็พาไปดูนู่นดูนู่น กลับมา ยิ้มหน้าตา
อืม
ลูกหลานโทรมานี่อีก2 วัน2 อาทิตย์พามาอีกแล้ว
ครับ
ลูกหลานบอกว่ากลับไปนี่ยังก็คนละคนเลย
อืม
ก่อนเคยงอแงเคยอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นตอนนี้ สงบ แล้วก็พูด แล้วพาไปอีกนะ
อืม
จากร้องไห้เปลี่ยนเป็นแล้วพาไปอีกนะ
อืมแปลว่าที่นี่ต้องมีดี
อาตมาก็เลยคิด
ครับ
ต้องจัดงาน ปีแบบเพื่อคนแก่ไม่ใช่จัดแบบวัยรุ่นหนุ่มสาวเอาอะไรอะไรไปดิ้นข้างโบสถ์
แล้วในงานมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ไม่มีทองลำไยไหทองคำไม่มี แต่ หนึ่ง ผลไม้กล้วยเนี่ยจะมีแฝนเป็นเครือเครือเครือ
อืมไอเดีย
ใช่ ใครกินก็กินเอาแต่ห้ามเอาไปบ้าน
อ๋อกินได้แค่อิ่ม
กินเท่าไหร่ กินแหละเอากล้วยหอมลูกหนึ่งกล้วยไข่ลูกหนึ่งเล็บมือนางลูกหนึ่งกล้วยน้ำว้าลูกหนึ่งอะไรก็หยิบไปกินไปเลย
อืม ฮะ
ถ้าหมดเราก็มาแฝนใหม่ ถ้าหมดก็มาแฝนใหม่
อืม
กะว่าจะสแปรกล้วยงานเนี่ย
ครับ
พันเครือ
พันเครือเดี๋ยวนะเฉลี่ยไป8
เครือใหญ่
7 ถึง 8หวีต่อหนึ่งเครือ
ๆใช่
โอ้โห
ถ้าคิดเครือนึงเนี่ยประมาณ300 บาท
ใช่
ลองคิดดูสิ
พันเครือโอ้โห
พันเครือก็ เยอะเลยอะ ตั้งงบไปอะ แล้วก็จะเอาข้าวหลามหนองมนข้าวหลามนครปฐม
มาออกโรงทาน
มาออก
อืม
แล้วก็คนกินก็แล้วแต่หยอด เราอาจจะเขียนติงไว้นิดนึง
อืม
งานอย่างนี้จะอยู่ได้นาน
อืม
ยั่งยืนมั่นคง
ครับ
คงอยู่ที่หยอดนะ หยอด
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมพระอาจารย์ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้ว่าเราไปหยิบของวัดเนี่ยถือว่าเราติดหนี้สงฆ์นะ
โบราณเนี่ยเขาจะพูดว่า
ต้องชำระหนี้สงฆ์
เขาไม่อยากให้รัฐเนี่ยคนออกมาคุณก็หยอดสักหน่อยนึง
อืม
เราไม่พูดจำนวนราคากัน
ครับ
ส้มตำอย่างน้อย 4-5 เจ้า
ครับ
มาตั้งเรีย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 งนี่ แล้วก็ใส่กระทงกับหมากที่เราปั๊มเป็นจาน
อืม
แล้วก็มีใครเขาชอบตะเกียบก็เอาตะเกียบใครไม่ชอบตะเกียบก็เอาช้อนเล็กๆใช่
หมายความว่ากินแล้วทิ้งขยะให้เรียบร้อย อืมเยี่ยมมาก
ไม่ต้องเป็นมลภาวะ
ครับ
ปรากฏว่า คิดว่าน่าจะเป็นงานแรกงานวัดเป็นงานวัดแรกของประเทศไทย
ครับ
ที่ไม่ต้องใช้พวกนางฝักดารานักร้องคอนเสิร์ต
ไม่เอาเลยหายทองคงหายทองคำไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา เอานี่ เอาแม่
เอาแม่ของไปเดียน
ของแผ่นดิน
เออ
เนี่ยอันนี้กำลังปลูกเยอะเลยเนี่ย
นี่ผมเชื่อเลยนะพระอาจารย์ไอ้อันนี้นะตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นเมื่อตะกี้เนี่ยถ้าใครดูดีอย่าไปตีเป็นเลขนะครับพระอาจารย์ท่านไม่ได้ให้เลขนะครับ
ถึงนะ นี่ ไอเนี่ยนะเราจะตัดวันงานนะอ่อนๆ
ครับ
ส้มตำกินกับส้มตำกรอบอร่อยเลย
นี่เลย เนี่ยน้ำลายไหลเลยผม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีผักไอ้นั่นที่เราเห็นไงฝั่งนู้นน่ะ
ครับ
ยอดมันกรอบคล้ายๆกับผัก ไอ้นั่นละมาว่าดีกว่าไอ้ผักบัวบก
อ๋อใบบัวบก
ใช่
ครับ
เราจะมีของพวกนี้ตั้งเป็นโซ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 นใครอยากกินโซนส้มตำก็เข้าโซนนี้ซอยนี้
จะมีป้ายชัดเจนเลยว่าโซนส้มตำปะปะยาป๊อกป๊อก
ใช่ใช่ ใช่ โซนข้าวหลาม โซนข้าวต้ม
ครับ
มันจะมีตลอดข้าวต้มมีทั้งข้าวต้มโจ๊กตักข้าวต้มปลาข้าวต้ม หมูอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีข้าวต้มมัดทิ้งท้าย
ครับผม
โอ้เรียกว่าจะมาจะจัดทุ่มเป็นครั้งแรกเลย
อิ่มทั้งบุญ
ใช่
อิ่มทั้งใจ
ถ้าจัดแล้วไม่เจ๊งนะ
ไม่ใช่
ปีหน้า
<laughs> จัดไปอีก
ถ้าจัดแล้วเจ๊งก็ขอ
<laughs> จบ <laughs> ได้ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่นี่นะครับวัดพระพยอม
ทุ่มเสี่ยงกันเลย ทุ่มเสี่ยงกันเลย
<laughs> โอ้กำลังมันเลยนี่ทีนี้พระอาจารย์ไอ้เนี่ยมันมีข่าวที่แบบข่าวร้อนมามากเลย
นี่เดี๋ยวแถมนิดนึง
ครับครับ
ตอนนี้ก็บอกหวยแพงเป็นบ้าเลย
ครับ
แสดงว่าคนเนี่ยพอจนขึ้นลำบากขึ้นแทงหวยแพงก็ซื้อ นั้นมาวัดสวนแก้ว ไม่แพงแล้วไม่มาก็
นะ วันนี้เป็นข้อคิดที่ดีๆนะครับ พระอาจารย์ตอนนี้นะมันมีที่แบบว่าข่าวที่แบบโอ้โหดังมากตอนเนี้ย พระอาจารย์ก็เป็นพระ พระอาจารย์เคยขัดจรวดไหม ไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ดูแล้ว
<laughs>
ดูคลิปแล้ว
โอ้เหรอไม่มันเป็นไปได้อย่างไรพระองค์นี้เขาคิดได้ยังไงเขาบอกว่าเขาจะไปนาซา
แม่ จะ เขาที่อ้างไปอ้างมาว่าอะไรนะเป็นโรคไส้เลื่อน เพื่อนนวด แล้วทำไมต้องไปนวดกับเด็กๆอย่างนั้น
ไม่เพราะเด็กไร้เดียงสาเด็ก
แล้วบางทีเขา
ครับ
ถึงขั้นสำเร็จความใคร่เนี่ย พระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัยไว้ข้อหนึ่ง ภิกษุแกล้งทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน
ครับ
ต้องอาบัติสังฆาทิเศษ
ใช่ครับ
ต้องไปอยู่ปริวาสกรรม
ใช่
ถึง9 วัน 10 วัน
ที่เขาเรียกว่าสังฆาทิเศษ4ถูกไหม
ใช่ไม่ใช่ 13 ปาราชิก4
ถ้าผมจำไม่ผิด13ใช่ไหมสังฆาทิเศษ 13เนาะ ปาราชิก4ขออนุญาตครับโอ้เป็นไปได้
เนี่ยตรงเนี้ยที่จริงนะ ไม่น่าเลยถ้าเด็กแล้วไม่ใช่คนเดียวแล้วทำต่อเนื่อง แล้วถ้าไม่เลิกเนี่ยไม่หยุดทำเนี่ย จะไว้ทำไม เอาของอะไรมาไว้ แต่ว่าไม่นานหรอกเป็นอย่างที่พุทธเจ้าว่า ขยะในทะเล
ครับ
ไม่สามารถทนทานคลื่นในทะเลซัดได้ฉันใด ต้องขึ้นฝั่งแทบทั้งนั้น
ครับ
พระแบบเนี้ย ไม่นาน คลื่นมหาชนก็จะ ซัดขึ้นฝั่ง
นี่แหละครับผมถึงบอกว่านะฮะพระประเภทนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอย่างที่บอกอะพระก็เปรียบเสมือนส้มเป็นพระ ก็เพียงแค่บางรูปเพราะส้มเนี่ยหวานแค่เพียงบางรูปนั้นนี่อย่างนี้มาทำให้เด็ก
ส้มบางนี้เคยมีส้มชนิดหนึ่งแยบอะไรเลย
หวาน
เขาเรียกส้มแดงหวาน มันชื่อนะ
ครับ
ชื่อว่าแดงหวาน
ครับ
แต่เอาไว้แดงยังไงมันก็ยังเปรี้ยวชัดเลย
ตัดต้นทิ้ง
เมื่อก่อนสวนอาตมามี2 ต้น
ครับ
ปลูกประมาณ100 200 ต้นเนี่ยนะมันมีอยู่2 ต้น ไอ้เนี่ยต้องเก็บไว้หลังสุดเลย
ครับ
แล้วก็ต้องโอ้ไม่ไหวกินไม่ได้ ก็เลยต้องตัดทิ้ง
ครับ
ชื่อแดงหวานนะ
ไม่น่าเลย
เนี่ยเหมือนกับเหลืองนึกว่าจะเป็นพระ
<laughs>
แม่ยังอยากจะไปนาซา
นี่ผมถึงบอกว่าไปคุณไปคิดได้ยังไงไปหลอกให้เด็กมันไปหลอกให้ขัดจรวดเพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะไปองค์การนาซาแล้วตอนนี้นะพ่อ ฝากไว้นิดนึงนะครับคุณพ่อคุณแม่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรปล่อยเด็กไปแบบนี้
ใช่
เด็กก็อาจจะเห็นเป็นพระนะครับ
ไม่ใช่เขามีค่าจ้างนี่
เอ้าเหรอครับ
ให้30 บาท
30
10 บาท เด็กมันก็เห็นกับรายได้มันก็เอาบ้าง
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แต่แรกมันไม่กล้าออกมาบอก
ครับ
แต่พอโดนหลายคนหลายคนเริ่มออกมาบอก ก็เลยออกกันมาปึ๊บ ก็เลย น่าจะไปไม่รอด
จริงๆผมว่าอย่างนี้น่าจะให้สึกไปซะให้พ้นจากการเป็นพระไปซะ
ก็เนี่ย แม่จริงๆนะภาษาโบราณก็บอก ขออภัยนะ ถ้ายังเสี้ยนอยู่ก็อย่าไปบวชเลย ไปซื้อ
การบวชเนี่ยนะครับพระอาจารย์ผมที่ผมเคยบวชมาเนี่ยเขาบอกว่าบวชเพื่อขัดเกลา
แน่แน่
พระฆ่ากิเลสในตัว
ปะวะชะ บวชนี่มันแปลว่าไปเว้นงด การนุ่งห่มคือกินนึกคิดใฝ่ฝัน
ครับ
อย่างฆราวาสต้องไม่มีเหลือ
ครับ
ถ้ามีเหลืออยู่ มันทรมานมากขึ้นเพิ่มขึ้น <coughs> ที่จริงนะตอนมาตอน7ภาษาที่7
ครับ
บอกเข้ามาเลยว่าเอ้ย ถ้าข้าเอาเองไม่อยู่ ยังไม่ลดลงนะ ยังมีนอนฝันยังมีอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะ
โอ้โห
จะขึ้นเขาอดข้าวสักพักหนึ่ง ตอนนั้นขึ้นไปอดวันฉันวันลงมาวัน
<laughs>
โอ้แปลก
มันอยู่ไหม
พรรษาที่
ลดเลยใช่ไหมครับ
9ตั้งแต่7 8 7กับ8นี่แย่มาก พอพรรษาที่9นี่ มันเหมือนกับ ไม่อยู่กับมึงแล้วเว้ย
เฮ้ย
มึงขับเคี้ยวกูเหลือเกิน
พระอาจารย์ ก็แปลว่าตอนนี้ก็คือจำศีลยาวเลย
แต่นี้ถึงบอกว่า2 พ.ศ. เขาประกาศศึกอะ
<laughs> ครับ
อาตมาเนี่ย ประกาศไม่มีวันศึก
ก็คือหมายความว่า2 พ.ศ. ประกาศศึกแต่พระอาจารย์บอกว่า
ประกาศไม่มีวันที่จะศึก ไม่ใช่อีก2 ปีศึก4 ธันวาศึก
3
ไม่มีวันที่จะ
อืมอ่ะทีนี้ นั่นนะครับที่ผมบอกว่านะ พระอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับผมเห็นท่านตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กๆจนมาโตจนมาเห็นตอนที่ท่านบวชเห็นตอนที่ท่านเทศอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเกิด เขาเรียกว่าอะไรเกิดปิติ พระอาจารย์คือสอนให้ผมเกิดปัญญาแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมถือว่าผมโชคดีมากที่ได้มีโอกาสที่ได้มานั่งกราบพระอาจารย์แล้วก็ กับรายการถกธรรมเนี่ยผมถือว่าผมคุ้มมากพระอาจารย์
เอาละยังไง ผลแห่งการที่เราได้ทำรักษาตัวรักษาพรหมจรรย์มาดีเนี่ย
ครับ
มันมีสิ่งชดเชยมาเขาเรียกปรีติปราโมทย์ เมื่อ 2-3 วันมาเนี่ย
ครับ
แต่มันใช้เวลานานนะ72เนี่ยเพิ่งจะได้ยินคำว่า น่ากลัวจะมีดาวค้างฟ้าไว้สักดวงหนึ่ง
มี
เขาคุยกันนะ
ครับ
มาตอนสมัยใหม่ๆ ตอนนี้กรยันตระพุทโธ ตอนนั้นดังรุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
เขา พังไปเนี่ย ปรากฏว่า เราเดินบิณฑบาตไอ้พวกขี้เมาที่ร้าน ข้างทาง
ครับ
ดังแกล้งพูดดังเลยเฮ้ยพระดังๆพังไปแล้วหลายองค์กูว่าลายต่อไปที่องค์กำลังเดินเนี่ย
<laughs> แล้วพระอาจารย์มีความคิดยังไงพอเขาว่างั้นมันยิ่งเป็นฮึก
อุ้ย เราฮึบเลยระวังเลยต่อไปนี้ตั้งแต่นั้นก็เลยประกาศกับญาติโยม ถ้าจะมานั่งรถไปเทศที่ไหนห้ามมีสีกานั่งไปด้วยแกยังไงก็ไม่ไว้ใจปลอดภัยไว้ก่อน
<laughs> พระอาจารย์กำลังจะบอกว่า <laughs> สีกานี่คือศัตรูที่
ก็พระนี่นะ พังก็เลยเงินผู้หญิง
สองอย่าง
ไม่มีเรื่องอื่นเท่าไหร่
ครับ
แต่สององค์นี้ แปลกเรื่องเงินว่าไม่มีน่าจะนะ
ครับ
กลายเป็นเรื่องคับแค้น คับข้องหมองใจ ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง
อย่างนี้ก็แปลว่าถ้าผมคิดนะ คืออย่างนี้มันก็ต้องเดินไปตามเกมของที่เขาว่ากันไว้
อาตมาเนี่ยเคยเทศ
ครับ
แล้วพอเจอเรื่องนี้ปั๊บ มันสะดุดเลย
ครับ
สะดุดแล้วว่าโอ้โหนี่เราพูดไปนะ อามาเคยเทศกับข้าราชการ
ครับผม
คุณอย่าไป รอว่าราชการเนี่ยจะต้องมีนายกคนนี้มาบริหารคนนั้นไปบริหารถ้าคนนี้มาไม่เอา คนนี้มาเกียร์ว่าง ถ้าคนนี้มาจะเดินหน้า อาตมาเนี่ย สังฆราชองค์ไหนก็ต้องเทศต้องทำ
ครับ
จะสังฆราชธรรมยะธรรม
ธรรมยุทธ์
นิกาย
มหานิกาย
ธรรมยุทธ โอ้สงฆ์ไหนก็ตามพระพยอมต้องทำงาน3อย่างสงเคราะห์พัฒนาเผยแพร่เผยแพร่สงเคราะห์พัฒนา ไม่มีคำว่าเพราะสังฆราชองค์นี้ เพราะเจ้าคณะจังหวัดองค์นี้ อามาไม่ได้สนใจเลยเจ้าคณะตำบลนี้มาใครเจ้าคณะอำเภอใครเจ้าคณะจังหวัดใครเกี่ยวกับเรื่องงานนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่สนใจท่านว่าท่านเป็นฝ่ายปกครอง
ท่านเป็นใคร ครับ
แต่ว่าไม่สนใจว่าถ้าท่านเป็นแล้วเราไม่ทำงาน เนี่ย ทำไมยังคิด
ครับ
แหม น้องๆเหล่านี้ ทำไมไม่ ไปสายนี้มั่ง
คือตอนนี้นะผมพระอาจารย์ผมความคิดผมนะผมเข้าใจว่าตอนนี้มันเปรียบเสมือนมีมารมารังควานมีมารมารังแกมันก็เปรียบเสมือนกับพระอาจารย์เพราะตอนนี้พอมีมารมาหนักๆเข้าอาจจะทนกระแสมารไม่ไหว
ใช่ใช่เนี่ยใช่
เป็นไปได้ไหมครับ
ไอ้เราเนี่ยมันโชคดีเราโดนไหนทนไหลทนไหลที่ไหลเที่ยวไหลหนเข้า มันกลายเป็นสีทนได้ มันกลายเป็นสีทนได้
ครับ
แต่น้องๆท่านทนไม่ไหว ถ้าไม่รู้นะ ถ้าคนเราเนี่ย ไปติดว่าจะต้องเป็นคนนั้นคนนี้ ไม่งั้นเราทำงานไม่ได้ แต่มาเคยลาออกจากเจ้าวาดนะ
ครับ
แล้วให้ลูกศิษย์ขึ้นเป็น เคยทำมาแล้ว ไม่มีปัญหาคนเราจะมุ่งหน้าทำงานซะอย่าง
แปลว่าพระอาจารย์เนี่ยคือไม่ยึดติดอะไรเลย
ไม่ใช่ทุกเรื่องแล้วมันคงไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่า เราต้องให้เป็น ไม่ทรมานด้วยยึดติดบุคคลนะ
เอ๊ะผม
ยึดติดในบุคคล
ครับผมได้ข่าวแว่วๆมาว่าอย่างพระอาจารย์เนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นพระทุกวันเนี่ย ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะหาเงินได้เป็นพันๆ 2,000 3,000 ล้านจริงหรือไม่
น่ากลัวแน่นอนมันยากเพราะเราจบป.4 จะไปหาเงินช่องทางที่ไหน
นี่ไง เพราะฉะนั้น พระแต่ละคนเนี่ยเห็นได้ข่าวว่ามี100 ล้าน200 ล้าน300 ล้านคุณเชื่อไหมท่านผู้ชมทางบ้านผมนี่นะทำงานมาไม่รู้กี่ปีเนี่ยยังไม่ได้เห็นเงินล้านเลย
อาตมาเนี่ยตอนแรกไม่จะรับเงินนะไม่จับเงินเลยนะ
ครับ
บทภาษาแรกๆมีอยู่ปีนึงแหละ ปี2 ปีเราจะต้องอธิษฐานใจปีนี้ไม่รับ ฉันจำได้ปี2527กับ29ไม่รับเงินเลย
ครับ
มาแต่มันทรมานใจนะ มันเพราะว่าคนมันก็ดันแปลกตอนช่วงที่เราไม่อธิษฐานใจไม่มาให้ พออธิษฐานใจได้7 วัน 3 วันมากันปุ๊บปับปุ๊บปับ
นี่ไงเขาลองใจพระอาจารย์
นี่พยายามมาจริงๆมีเวลาหนึ่งจำชื่อได้เลย
<laughs> ครับ
คุณโยมบุญรวม
ครับ
เสนาดิสัย เป็นเศรษฐีเพชรบุรี
เอามาให้เลยพระอาจารย์
มีโฉนดเต็มบ้านเลยนะ
ครับ
แกเตรียมเงินมาถวาย200,000เพิ่งเราอธิษฐานได้เท่าไหร่รู้ไหม7 วันเอง
แล้วรู้สึกไงครับ
บอกโยม อาตมารับไม่ได้เพิ่งอธิษฐานใจ แล้วท่านอธิษฐานนานไหมเนี่ย อ๋อปีเดียวโยม เอาละฉันก็ไม่อยากให้ท่านเสียสัจจะ แต่ฉันก็ไม่อยากให้ฉันเสียศรัทธา เดี๋ยวฉันจะเอาเงินไปฝากธนาคารตรงเนี้ยกสิกรไทย
คือไม่รับ
ไม่รับ
เอาไปฝากที่ธนาคาร
บอกเดี๋ยวถ้าเลยปีหนึ่งแล้วพ้นอธิษฐาน
ครับ
อีฉันจะมาเบิก มาให้ท่าน
เอ้ยโอเคเลยนะ
แล้วปีนั้นเป็นปีที่ฟุกที่สุด
ครับ
คุณรู้ไหมตั้งประเทศไทยมาเนี่ย ดอกเบี้ยธนาคารสูงสุดมีครั้งเดียว
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
15 บาท16 บาท
ได้ตั้ง16 บาท
16 บาท ปรากฏว่าเงินเพิ่มออกมา วันที่แกมาเบิก
ครับ
แกบอกเนี่ยได้ดอกมาเพิ่ม อีก 3 <laughs> ไม่ใช่
216 บาท
30,000 40,000
โอ้
ดอก ได้ 30,000
อื
ไม่เราบอกเออเนี่ยยิ่งไม่เอากับยิ่งได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ม
ตอนแรกเนี่ยที่มาไม่รับนี่เพราะอะไรไหม มีหลวงพ่อองค์หนึ่ง ท่านบอก ภาระเงินเป็นไอ้นู่นไอ้นี่เป็นอสรพิษอะไรเนี่ย